สวัสดีค่ะ วันนี้ทิงก็จะพาไปดูประสบการณ์การทำหน้าใสที่ clinic ซีเนียร์ใน gangnam
มันก็จะใช้เข็มเล็กๆในการจิ้ม
ตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือสามารถเข้าเว็บไซต์เขาหรือว่าที่หน้า Facebook ได้เลยนะคะ มีเป็นภาษาไทยเนาะ แล้วก็ทัก add ไลน์เอ่อแจ้งไปจองคิวต่างๆได้เลยค่ะ เข้าทางไหนอ่ะ ตรงนี้ใช่ ทุกชาที่ อะไรเนี่ย แกดูเซลฟี่กัน มาทำหน้ากันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ล่ามคนไทย busy มาก จะได้ไปอาจจะได้ล่ามอังกฤษแทน เดี๋ยวให้ดูสภาพผิวตอนนี้ นี่คือแบบ มีสิวอันนี้อยู่ แล้วก็ตรงนี้ที่จะ มีเมื่อเช้าเพิ่งบีบสิวไป เดี๋ยวดูหลังทำ เดี๋ยวจะเข้าไปทำแล้วค่ะ บ๊ายบาย ดูผิวก่อน
สีน้ำตาลนะคะ
หลุมสิวแล้วก็สิวที่กังวลนะคะ รอยสิวหลุมสิวแล้วก็มีสิวอยู่
อืม โอเคค่ะแต่พวกนี้ถ้าทำหัตถการที่
ใช่ ค่ะ
เอ่อกระตุ้นต่อมไขมันนะคะ มันถ้าเป็นพวกสิวมันจะ
ค่ะ ออกมา
ใช่ค่ะ เป็นเวลาสามถึงเจ็ดวันอาจจะมีเป็นสิวเรื้อรังได้ลูกค้าโอเคไหมคะ
อื ม ค่ะ แต่คือแต่คืออยากมาเพื่อทำ potenza แต่คือมันสุดท้ายมันจะช่วยใช่ไหมคะ
อ๋อ มันก็จะช่วยค่ะ ถ้าอยากจะกระชับรูขุมขนที่นี่ก็จะแนะนำให้ทำเป็นตัว potenza กับ Juvelook Skin ไปพร้อมกันนะคะ potenza ก็จะเป็นตัว Micro Needle ที่มีเลเซอร์อยู่ในตัว มันก็จะใช้เข็มเล็กๆในการจิ้มเข้าไปค่ะ เวลาเข็มไปโดนกับชั้นผิว มันก็จะปล่อยขึ้น อาร์ เอฟ ลงไป มันก็จะช่วยทำให้กระชับรูขุมขน แล้วก็ช่วยทำให้ริ้วรอยพวกนี้อ่าแล้วก็จะช่วยช่วยเติมหลุมสิวได้ด้วยค่ะ ก็เขาจะก็จะมีการโบกครีมยาชาก่อนที่จะทำหัตถการนะคะ ช่วงแรกๆก็อาจจะมีเป็นรอยแดงได้ประมาณนี้
อื
เป็น reference ให้กับคุณลูกค้าเฉยๆค่ะ
เข้าใจ
ก็ จะทิ้งเป็นรอยแดงแบบนี้หลังจากที่ทำทันที แต่รอยแดงก็จะค่อยๆดีขึ้นภายในคืนนี้ค่ะแต่ถ้าลูกค้าหน้า
อืม
sensitive มากๆ ก็อาจจะแดงได้ประมาณ สาม วัน
อ๋อ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ก็สามารถแต่งหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ
ได้
อืม
เขาก็จะใช้เข็มตัวเล็กๆอะค่ะ micro needle ที่เป็นจะใช้เข็มพวกนี้ค่ะ
อือฮึ
จิ้มเข้าไปค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะมีเป็นราคาโปรทดลองครั้งแรก ก็จะเป็นราคานี้
แล้วก็คือเขาก็จะมีถ้าใครยังไม่เคยไปนะคะ เป็นลูกค้าใหม่ก็จะมีโปรที่ถูกกับโปรปกติไปอีกนะคะ ซึ่งอันนี้ตอนที่เทียนทำเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันประมาณเป็นเงินไทยประมาณ สองพันแปดร้อย บาท แต่คืออันเนี้ยยังไม่ถึงแสนวอนอะก็คือประมาณ สองพันสามร้อย บาท คือยิ่งถูกเข้าไปอีกคือคุ้มมากๆๆๆๆ
แล้วก็จะมีเป็นตัว Juvelook Skin ที่มันก็จะเป็นเวลาฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็จะช่วยกระชับรูขุมขน
อืม
แล้วก็เหมือนถ้าเอา Potenza ค่ะ กระตุเอ่อเหมือนจิ้มไว้ แล้วถ้าฉีด Juvelook ไปพร้อมกันนะคะจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนกว่าด้วยค่ะ
อ๋อ
แนะนำให้ฉีดเป็นตัว Juvelook Skin ทั่วหน้านะคะ อันนี้เขาก็จะไม่ได้ฉีดบริเวณดวงตาให้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
Juvelook Skin เขาก็จะใช้เป็นขวดตัวสีฟ้านะคะ ถ้าเป็น Juvelook Volume ก็จะเป็นสีดำค่ะ
อืม
ก็จะมีเป็น สาม วิธีในการฉีด คือฉีดด้วยเข็ม หรือว่าฉีดด้วยเครื่อง High Cooks
อืม
หรือว่าฉีดด้วยตัวหัว Pumping Tip อะค่ะ แต่ถ้าอยากเห็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็แนะนำให้ฉีดเป็นใช้เข็มค่ะ อาจจะทิ้งเป็นรอยตุ่ม รอยช้ำ รอยเข็มได้ค่ะ รอยตุ่มก็จะหายภายในประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน รอยช้ำ รอยเข็มอยู่ได้เกิน หนึ่ง อาทิตย์แล้วแต่สภาพหน้าของแต่ละคนนะคะ ก็เลยเนื่องจากว่าถ้าทำตัว Potenza ค่ะ มันจะไปกระตุ้นต่อมไขมันด้วย ก็เลยทำให้หน้ามันน้อยลงด้วยอะค่ะ
อืม อืม
ทำความสะอาดรูขุมขนไปด้วยไหมคะ ก็จะมีเป็นตัว skincare ที่เรียกว่าเป็นตัว Aqua Peel อะค่ะ ในการทำความสะอาดรูขุมขน
อื
ก่อนที่จะทำตัว
ม
Potenza เราจะใช้ suction ในการดูดสิวเสี้ยน ถ้าลูกค้าเป็นผิวที่ระคายเคืองง่ายก็ไม่แนะนำค่ะ
ปกติหลังทำเสร็จมีอะไรอย่างนี้ให้ไหมคะหรือว่าต้องซื้อแยกเอง
อันนี้ต้องซื้อแยกค่ะ
อ๋อ
โอเคค่ะ
ถ้าเป็นพวกแบบหลุมสิวก็ต้องเป็น Potenza แต่ถ้าเป็นพวกแบบรอยจุดด่างดำพวกนี้แนะนำให้ทำเป็นหัตถการที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
V laser อะค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าทำครั้งเดียวจะไม่เห็นผล
อ่า ไม่ค่อยใช่ไหมคะอืม
ก็เลยแนะนำให้คุณหมอที่ไทยดูแลเป็นระยะยาวน่าจะ
อ่า
ดีกว่าค่ะ
คือเขาก็ดีมากเลยนะคะแบบไม่เชียร์คอร์สไม่ up ขายไม่เซลล์เกินไปเลยอะคือแบบรู้สึกดีมากแล้วก็แบบ พี่ล่ามน้องล่ามเขาแบบน่ารักมากแล้วก็พูดไทยชัดมากเขาบอกว่าเขาอยู่ไทยแบบ
ยิงเลเซอร์เพื่อที่
จำไม่ได้แต่น่าจะแบบมากกว่าห้าปีอะไรเงี้ยค่ะ
เราใช้ จะทิ้งเป็นรอยแดงได้ประมาณ สามถึงเจ็ด วันขึ้นไปอะค่ะ
เป็นเป็น Fraxel ใช่ไหมคะไม่ไม่ใช่ Discovery เนาะ
เป็น Pico ไม่ใช่ Discovery ค่ะ มันจะเป็นตัว
โอเค
Pico Fraxel อะค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ถามว่าแนะนำไหมสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีเป็นหลุมสิวหรือว่าสิวเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ค่อยแนะนำอะค่ะ แนะนำให้ทำเป็น Potenza
อืม ฝั่งนี้จะลึกกว่าฝั่งนี้จะลึกกว่าหน่อย
แนะนำให้ทำเป็น Potenza จะดีกว่าค่ะ
โพเทนซ่าเนาะได้ค่ะได้โอเคค่ะ งั้น Potenza แล้วก็อยากแบบ ถ้าถ้า Aqua Peel นี้จะเหมาะไหมคะหรือว่าอะไรที่ บำบำรุงหรือว่า clean ผิว ทำความสะอาดผิวอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
แนะนำให้ทำเป็นตัว Aqua Peel แล้วก็
Aqua Peel ใช่ไหมคะ
กดสิวเซียนบนจมูกไปด้วยเลยไหมคะ
เอาค่ะ
<laughs> แล้วก็ทำเป็นตัว Potenza ทั่วหน้า
ได้ค่ะ
แล้วก็ทำเป็น แอล ดี เอ็น ไหมคะ
แอล ดี เอ็น นี้อาจจะเฉยๆใช่ค่ะแต่ว่า
อาจจะเฉยๆนะคะ
Aqua Peel นี้คือมันจะมันจะช่วยใช่ไหมคะ
มันก็จะช่วยทำความสะอาดรูขุมขนนะคะ
ค่ะโอเคจะไม่เราแดงง่ายแต่ว่ามัน
หมอเดี๋ยวมันรอยแดงก็จะหายภายในประมาณหลังจากที่ทำเดี๋ยวเขาก็จะมีการมาร์กหน้าให้อยู่แล้วอะค่ะแต่มันก็จะดีขึ้นค่ะ
ไม่ไม่ขนาดนั้นเนาะ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะได้ ได้ค่ะ
ถ้าลูกค้าฉีดเป็น Juvelook Skin มาต้นเดือน
ทำได้ ค่ะ
ก็จริงๆก็ที่นี่ก็วันนี้ก็ทำได้นะคะ สนใจฉีดไปพร้อมกันเลยไหมคะ
อ๋อ
หรือว่า
คิด มันจะเดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้คือสามแสน
อันนั้นควร
สามแสนวอน
อืม สามสิบแปด
สาม คืออยากทราบว่ามันได้ทั้งขวดหรือคือแค่ แบ่งมา
เดี๋ยวจะวิ่งไปถามให้นะคะเดี๋ยวขอเวลาประมาณสามนาทีนะคะ
ได้ได้ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะได้ไม่เป็นไรเลยค่ะขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าขอบคุณค่ะ ฟังมาว่าเขาไม่ได้
ค่ะ
เอ่อใช้ทั้งขวดอะค่ะอืม
อื ม มีมีตัวอื่นนอกจากจูวิลุกไหมคะแต่มันก็จะช่วยกระตุ้นกันเนาะ
ถ้าเป็นพวกแบบ ถ้ากระชับรูขุมขน Juvelook จะดีที่สุด
ค่ะไม่เป็นไรก็ได้ค่ะยังยังไม่เป็นไรเอาเอาแค่นี้ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวส่วนตัว Aqua Peel จะทำโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีใบ
ค่ะ
cert นะคะแต่ว่าหัตถการพวกใช้เข็ม
โอเคค่ะ ค่ะ
Potenza หรือว่า Juvelook อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยว คุณหมอจะเป็นคนที่ทำหัตถการ
คุณหมอทำ เข้าใจค่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อก็จะมีเป็นข้อควร ระวังหลังทำหัตถการนะคะ ลูกค้าสามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้เลยค่ะ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ เข้าซาวน่า ออกกำลังกายหนักๆ เป็นเวลา สามถึงเจ็ด วันนะคะ
ค่ะ
อ๋ออาจจะมีเป็นรอยช้ำ รอยแดง รอยตุ่มจากการที่ฉีดจูเวลุก แล้วหลังจากที่ทำ Potenza ก็อาจจะมีเป็นรอยแดงได้ประมาณ สาม วันนะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนแต่งหน้าก็แนะนำให้แต่งหน้าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะล้างหน้าปกติค่ะ แต่หลีกเลี่ยงการใช้พวก retinol
อ่าอ๋อ
วิตามินซี พวก Reedle Shot อะค่ะ
แน่นอน
ที่เป็นครีมที่มีเข็มประมาณหนึ่งอาทิตย์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณลูกค้าก็อาจจะมีเป็นรอยแดง
ค่ะ
จากการที่ทำตัว Potenza นะคะ
โอเคค่ะ
รบกวนติ๊กยินยอมแล้วก็เซ็นชื่อด้านล่างเลยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ส่วนของคุณลูกค้าก็จ่ายเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคอืม
ของคุณลูกค้ารวม Aqua Peel กดสิวเซียนกับ Potenza Pro ทดลองครั้งแรกก็จะเป็นราคานี้นะคะ
ได้ค่ะอ๋อวันนี้รวมกดสิวเซียนแล้วนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
กดรวมสิวเซียนหมายถึงเขาจะกดแค่บริเวณจมูกให้นะคะ
จงจมูกได้ค่ะได้
หลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จก็ไปยื่นพาสปอร์ตที่หน้าเคาน์เตอร์อะค่ะ แล้วก็เขาก็จะปริ้นเป็นใบเสร็จให้ลูกค้าไปเคลมที่สนามบินได้เลยนะคะ tax refund ได้ประมาณ
อ๋อ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ
โอ้ โอ้เยอะกว่าปกติขอบคุณค่ะว้าว
แต่ลูกค้าบางท่านก็เหมือนอยากได้คืนทันทีเลยอะค่ะ
อ่า
บางที่เขาจะมีตู้ให้ แต่ที่นี่จะไม่มีเป็นตู้ให้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะ เอ บี ซี
แต่คุณลูกค้าทั้งสองท่านก็จะทำหัตถการที่ชั้น หก ชั้นนี้นะคะ
ได้ค่ะ
รบกวนถือใบสีเหลืองไว้ติดตัวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บของแล้วก็ล้างหน้านะคะ
ได้ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ โอเค อุ่นเยอะเลยนะ อืม เออ เนื่องจากเราไม่ได้แต่งหน้านะคะ มีแค่มอยเจอไรเซอร์กับกันแดด ก็เลย แล้วก็ตัวที่เขามีให้ใช้เนี่ย รู้สึกว่าไม่น่าจะปลอดภัยกับหน้าที่เป็นสิว ก็เลย เอ่อ ล้างหน้าน้ำเปล่าเฉยๆค่ะ ไม่ได้ล้างด้วยสิ่งที่เขามี เพราะว่าไม่ได้เตรียม เอ่อ ครีมอะไรมาเองด้วย
어, 벌써 왔어?
Is is this okay? She, she this is okay, right?
Okay, okay.
Okay.
Shoes up, wait a
Okay.
Wait a minute. Head here. Your cleansing, okay?
Okay.
Wait a minute.
นอกจากล่ามคนไทยแล้วเนี่ยนะคะ พนักงานพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแทบไม่สื่อสารไม่พูดอิงกับเราพูดนิดนึงนะคะ แต่ว่าทุกห้องอะไรที่เป็นรูทีนที่เขาทำประจำเนี่ยเขาก็จะมีป้าย เขาก็จะหยิบป้ายขึ้นมาให้เราอ่านนะคะ ว่าต้องทำอะไรยังไงต่อเนาะ อย่างอันนี้คือ เอ่อ ไม่งั้นเขาก็จะใช้มือถือแบบนี้นะคะ ก็คือแปล อย่างอันนี้ เอ่อ พนักงานเขาแจ้งว่ามันเห็นหน้าเขาขอปิดกล้อง เราก็เลย เอ่อ อ่านที่เขาแปลมาแล้วก็ทำให้นะคะ What was it? อืม อันนี้คือเหมือนผู้เชี่ยวชาญที่เขาจะทำ Aqua Peel ให้เราเนี่ย เขาลองทดสอบเครื่อง แล้วมันน่าจะแบบเสียงผิดปกติมั้งคะ ตอนแรกเขาก็แบบพยายามจะทำให้เราเนาะ แต่ว่า เอ่อ แล้วเขาก็หยุด แล้วก็เอามือถือมาแปลให้ว่าเครื่องน่าจะมีปัญหา เดี๋ยวขอลองไปเปลี่ยนให้ก่อน
Um, sorry, wait a minute.
โอเค อืม
This is numbing cream.
อันนี้เพิ่งทำ Aqua Peel กับกดสิวตรงจมูกเสร็จนะคะ ตรงจมูกเจ็บมาก น้ำตาไหล ก็มาแปะยาชาเดี๋ยวรอไปทำ Potenza จะได้เจอคุณหมอแล้ว ตอนที่นั่งรออยู่เราก็เจอเพื่อนออกมาจากห้องที่คุณหมอฉีดจูวิลุกให้นะคะ แล้วตอนแรกไม่รู้นะ แต่ว่ามาคุยกันทีหลังว่าเหมือนเอ่อพนักงานใส่ฝาเข็มไม่แน่น หมอฉีดและยาเลยแบบปรื๊ดออกมา แต่ก็คือเขา clinic เขาก็ดีมากเลยนะคะ เขาก็เอายาใหม่มาฉีดให้ก็คือครบเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเหมือนพนักงานที่เอ่อพยาบาลที่ทำให้เพื่อนโดนหมอดุ แล้วเหมือนเขาก็มาเอายาชาออกให้เราต่อ แล้วเขาก็แบบหน้าบึ้งมาก เราพูดด้วยก็แบบไม่พูดด้วยอะนะคะ แต่ว่าก็ก็เข้าใจได้ พอมานอนรอในห้องทำ Potenza นะคะเอ่อพยาบาลเขาก็โชว์หัวนี้ว่าแกะใหม่ให้เราดูนะคะ ก็เอาใส่เข้ากับตัว handle ของเครื่องเนาะ ก่อนที่หมอจะเข้ามาค่ะ
Okay, I'll start.
โอเค
Is it okay?
โอเค
Okay.
พอคุณหมอทำเสร็จเอ่อพยาบาลก็เข้ามานะคะ แล้วก็แจกครีมตัวนี้ให้ บอกว่าให้ทาหลังทำ Potenza เนาะ แล้วเราก็กลับมาที่ห้องทรีทเมนต์เหมือนเดิม รอมาร์กหน้าหลังทำ Potenza ค่ะ คุณหมอก็คือดีมากแบบพูดด้วย
กี้ขอหมอเน้นตรงหลุมสิวให้ หมอก็ดูทำเล็บให้ เลยแดงมากหรือเปล่า ไม่แน่ใจ คนมันแดงมากนี่อัปเดตหน้านะคะ หลังจากทำ Potenza เช้าวันต่อมา นี่คือเพิ่งตื่น ยังไม่ได้ล้างหน้า รู้สึกว่าดีมากแบบ แก้มดู bright ดูเด็กขึ้น แล้วก็ผิวแบบเรียบ รอยสิวก็คือรู้สึกว่าดีๆขึ้นแล้ว อันนี้หมอบอกแล้วเนาะว่าสิวน่าจะขึ้น เพราะว่ามันไปโดนต่อมไขมัน กระตุ้นต่อมไขมันก็เลยแบบ อาจจะมีสิวขึ้นหน่อย